สุขสันต์ วันสว่าง เป็นนักร้องลูกทุ่งชายจากแดนใต้ที่ค่อนข้างแปลก เพราะเขาถูกโฉลกอย่างมากกับเพลงเก่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงของรุ่งเพชร แหลมสิงห์ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังเจ้าของเพลง ฝนเดือนหก ทำให้เขาจำเป็นต้องไปเอาเพลงเก่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงของรุ่งเพชรมาขับร้องใหม่อยู่เสมอ เพราะเป็นที่ถูกใจของแฟนเพลง แม้ว่าเจ้าตัวจะพยายามผลิตผลงานใหม่ ที่เป็นแนวของตัวเองออกมาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการ หรือหลังจากที่โด่งดังจากเพลงของรุ่งเพชรแล้วก็ตาม ปัจจุบันสุขสันต์ วันสว่าง ยังคงร้องเพลงอยู่ แม้ว่าจะเคยหายหน้าไประยะหนึ่ง สุขสันต์ วันสว่างมีชื่อจริงว่าสมชาย ดำราม ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นนายกิตติภพ ดำราม เกิดเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2506 เป็นชาวจังหวัดพัทลุง ครอบครัวมีฐานะไม่ค่อยดีนัก โดยมีอาชีพทำนาและประมง เมื่อตอนที่เรียนชั้นประถม เขาเป็นนักร้องประจำโรงเรียน แต่พอเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เขาก็เลิกเป็น เพราะต้องหาเงินเรียนหนังสือเอง ทางบ้านไม่ได้ส่ง โดยหันมาช่วยพี่ชายที่จับงานขายเครื่องสำอางแบบขายตรงตามหมู่บ้าน เมื่อจบชั้นมัธยมปลายได้เข้ามาเรียนต่อระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง โดยมาอาศัยอยู่กับพี่สาวซึ่งเย็บผ้าอยู่ที่ห้วยขวาง แต่ด้วยความเกรงใจเขาจึงย้ายออกมาอยู่ตามลำพัง จึงต้องรับผิดชอบดูแลตัวเอง เขาหาเงินใช้ด้วยการเป็นเซลแมนขายเครื่องตัดไฟ จึงต้องยอมให้ไฟดูดวันละหลายสิบครั้งตอนที่ไปสาธิตสินค้าให้ลูกค้าดู ต่อมาเขาได้เป็นนักร้องประจำวงดนตรีลูกทุ่งสุโขทัยของมหาวิทยาลัยรามคำแหง หลังจากนั้นก็ย้ายมาอยู่ที่วงดนตรีลูกทุ่งหมอหรอ และการที่รุ่งเพชรแหลมเปียบนักร้องประจำวงคนก่อนลาออกไปเล่นตลก เขาจึงเข้ามารับชื่อรุ่งเพชรแหลมเปียบต่อแทนคนเก่า ในช่วงนั้นเพื่อนของเขาที่มีมอเตอร์ไซค์จะคอยหาข่าวว่าที่ไหนมีการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ทั้งสองก็จะพากันไปตระเวนประกวดทั่วกรุงเทพและปริมณฑล ส่วนรางวัลที่ได้ก็จะนำมาแบ่งกัน ทำให้เขามีรายได้อีกทางหนึ่ง สุขสันต์ วันสว่างกวาดรางวัลจากการประกวดเหล่านี้มากกว่า 70 รางวัล ใช้ชื่อเวลาประกวดร้องเพลงว่ายอดชายสุขเก้า จนทุกคนที่ประกวดร้องเพลงด้วยกันต้องขยาด เพราะรู้กันว่าเขาเป็นนักร้องล่ารางวัลตัวยง จากนั้นเขาก็ถูกแมวมองพาเข้าสังกัด PGM โดยอาจารย์ชุมพรเหมทานนท์และทำเพลงลูกทุ่งแนวปากใต้ออกมา 3 ชุดรวด โดยเขาเปลี่ยนมาใช้ชื่อว่าพรพัทลุง แต่เหมือนมีกรรมมาบัง ขณะที่กำลังเตรียมจะลงไปโปรโมทเพลงที่ภาคใต้ก็เกิดปัญหาน้ำท่วม โครงการนี้จึงต้องเลิก สุขสันต์ วันสว่างที่อดดังจึงเลิกราวงการไปราว1 ปี ด้วยการไปเรียนต่อ แทรกด้วยการแอบไปประกวดและร้องเพลงตามร้านอาหาร ซึ่งในช่วงนี้เขาก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่า เสียงของเขามีร่องเสียงเดียวกันกับของรุ่งเพชร แหลมสิงห์ เพราะเมื่อเขาร้องเพลงรุ่งเพชร แขกที่มากินอาหารจะชอบเป็นพิเศษ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาจับแนวเพลงของเสรีรุ่งสว่างเป็นหลัก ต่อมาพี่ประยุทธ์ขาวนุ้ยรุ่นพี่ซึ่งทำงานอยู่กรมศุลกากรได้มาพบ และได้ชวนเขาทำผลงานเพลงอีก พร้อมกับได้ตั้งบริษัทชื่อสหนนซาว ก่อนที่จะผลิตผลงานเพลงออกมาชุดหนึ่งชื่อ รับจำนำเมียน้อย โดยเขาใช้ชื่อว่าสุขสันต์เกรียงไกร โดยได้ชื่อสุขสันต์จากป้ายงานสุขสันต์วันเกิดที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง แต่หลังจากที่ทดลองปล่อยผลงานเพลงออกไป ได้รับเสียงตำหนิจากบรรดาชาวเมียน้อยอย่างมาก และเมื่อมีเวลาน้อยในการแก้ไข เพราะมีการจองเวลารายการวิทยุต่างๆเอาไว้แล้ว จึงเสนอแนวคิดให้นำเพลงเก่ามาทำใหม่ จึงออกมาเป็นเพลงรุ่งเพชร5เพลง โดยมีเพลงสงกรานต์บ้านนาเป็นเพลงเด่น และเพลงใหม่อีก5เพลง ปรากฏว่าได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว มียอดสั่งเทปเข้ามามาก แต่ทางนายทุนซึ่งเป็นเพียงข้าราชการกรมศุลกากร ไม่มีเงินทุนในการสั่งปั๊มเทป ขณะเดียวกันก็ไม่สามารถเบิกเงินจากบริษัทออนป้าที่เป็นผู้จัดจำหน่ายได้ เพราะสัญญาระบุว่าจะเบิกได้หลัง3เดือน สุขสันต์ วันสว่าง จึงไม่ได้เกิดอีกเป็นครั้งที่สอง หลังจากที่ช้ำใจครั้งแล้วครั้งเล่า สุขสันต์ วันสว่าง ได้หันหน้าเข้าหาวัด และบวชสงบจิตสงบใจนานถึง2ปี โดยก่อนที่จะบวชก็ได้นำผลงานที่เขาบันทึกไว้ในชุดก่อนๆไปฝากไว้กับศักดิ์ปากพนัง ซึ่งมีเส้นสายในวงการลูกทุ่ง เมื่อเขาสึกออกมาศักดิ์ปากพนัง ก็ได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับบริษัท 4S ซึ่งทางบริษัทก็เรียกเขามาทดสอบ โดยการให้ขึ้นร้องในงานคอนเสิร์ตใหญ่ของบริษัท และงานนี้สุขสันต์ วันสว่าง ก็ขึ้นร้องในเพลงของรุ่งเพชร เจ้าตัวบอกว่าการที่ได้พักผ่อนมาเต็มที่ระหว่างที่เป็นพระทำให้วันนั้นเขาร้องเพลงได้ดีที่สุดในชีวิต เมื่อเดินลงจากเวที เขาก็ถูกเรียกตัวให้มาเซ็นสัญญาเป็นเวลา7ปีทันที พร้อมกับเปลี่ยนชื่อมาเป็นสุขสันต์ วันสว่าง โดยนายห้างมานิตศรีเลี้ยงเป็นคนตั้งชื่อให้ สุขสันต์ วันสว่างนำเพลงสงกรานต์บ้านนามาบันทึกเสียงอีกครั้ง โดยอยู่ในชุดฝากย่าฝากยาย ซึ่งมีการตอบรับจากแฟนเพลงมากมาย จนคนรู้จักกันทั่ว ทีวีออกโปรโมททุกวัน โดยชุดฝากย่าฝากยายออกมาทั้งหมด3ชุด จากนั้นก็หันมาทำเพลงใหม่ชุดหนึ่ง แต่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ไม่เหมือนร้องเพลงเก่า จึงหันกลับมาทำเพลงเก่าชุดควันหลงสงกรานต์ออกมาอีกชุด ก็ได้รับความนิยมอีก และได้รับรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทานจากสมเด็จพระเทพในปี 2543 รางวัลผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชายอมตะยอดเยี่ยมจากเพลงควันหลงสงกรานต์ จากนั้นสุขสันต์ วันสว่าง เกิดมีปัญหาส่วนตัวบางประการ จึงหยุดงานเพลงหันมาทำคาเฟ่และค่ายเพลง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เมื่อมีปัญหากับผู้ร่วมหุ้น ต้องหันหน้าหนีวงการอีกพักหนึ่ง ต่อมาเขาได้พบกับนายตำรวจท่านหนึ่ง ซึ่งสนับสนุนให้เขากลับมาร้องเพลงอีกครั้ง พร้อมทั้งจัดหาทุนมาให้ เขาจึงผลิตผลงานออกมาอีกหนึ่งชุด ชื่อสุขสันต์มาแล้วชุดที่1ซึ่งก็เป็นเพลงเก่าในแนวของรุ่งเพชรอีกเช่นกัน ปัจจุบันเขามีผลงานทั้งหมดตั้งแต่เริ่ม 23 ชุด โดยแยกย้ายกันอยู่กับหลายบริษัท ปี 2563 สุขสันต์ วันสว่าง ลูกทุ่งรำวงย้อนยุคเปิดใจ หลังได้รับผลกระทบจากโควิด -19 งานคอนเสิร์ตมูลค่านับล้านหายวับ เหลือเงินติดตัวแค่ 71 บาท เป็นนักร้องมา 30 กว่าปี ครั้งนี้แย่สุดๆ กระทบอย่างแรงคือหมดทุกอย่าง ตั้งแต่รัฐบาลประกาศยกเลิกไม่ให้จัดงาน รายได้เราขาดเลยปีนี้ งานเยอะเพราะว่าผมทำรำวงพอดี ลงทุนไปเยอะ ฉากเวทีชุดนางรำ 30 กว่าชุด ลูกน้อง 40 กว่าคน พอรัฐบาลประกาศห้ามจัด เหมือนมีใครเอาอะไรหนักๆ มาวางไว้บนอก หายใจไม่ออก คิวงานเกือบ 30 คิว หายวับ เงินหายไปเป็นล้าน ตอนนี้เงินในบัญชีมีอยู่ 71 บาท ถอนไม่ได้ด้วย ถ้าคิดเหมือนคนทั่วไปกับเงิน 5,000 ที่รัฐจะให้มันมากสำหรับคนที่ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ อยากให้ได้กันทุกคน แต่อันนั้นคือความหวังเท่านั้น เราไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลย ยิ่งพวกศิลปินนักร้องลูกทุ่ง วันนี้ทำได้แค่ไลฟ์สดในเฟซให้แฟนเพลงได้ดูแก้เครียด ไม่มีรายได้อะไรเลยนะครับตอนนี้ เราไม่ได้โทษรัฐบาลนะ แต่มันเกิดจากความผิดพลาดของท่านนั่นแหละ พูดตรงๆ ท่านคิดๆเลย ท่านไม่คิดว่าถ้าทำแล้วผลกระทบคนอื่นเขาจะมายังไง ท่านรีบแก้เถอะ มันปล่อยไม่ได้แล้ว ความรู้สึกประชาชนที่อยู่ล่างๆมันแย่ ท่านป้องกันได้นะ ตั้งแต่แรกเริ่ม แต่ไม่คิดกัน ขอพูดถึงสวหน่อย สลาดหน่อยเถอะครับ เงินเดือนท่านมากมาย ท่านสละสักเดือนไม่เห็นจะลำบากอะไรเลย พวกท่านมีตังกันทั้งนั้น สส สว นั่งนั่งนอนนอนรับตังศิลปินนักร้องบางคนก็ผูกคอตาย รัฐบาลเอื่อยไปเอื่อยมาอยู่แบบนี้ มันไม่จบ สุขสันต์ วันสว่าง เปิดใจอย่างเซ็งๆ หลังเหลือเงินติดตัวแค่ 71 บาท